せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ท่านและข้าวาสนาผูกพัน บทที่ยี่สิบแปด หลังจากอาบน้ำบำรุงผิวด้วยยาที่สามีนำมาให้ ไปเสี่ยเหมยจึงให้อาจิงและบ่าวกลับไปพักผ่อน มองสามีที่เดินเข้ามาในห้อง ด้วยใบหน้าติดจะหงุดหงิดไม่น้อย ตงฟางหงจิ้นขึ้นไปนั่งพิงหัวเตียง ดวงตาสีอำพันจ้องร่างอวบอิ่มของภรรยา ด้วยแววตาเคร่งเครียดกว่าทุกครา ภรรยาไม่ควรยกโทษให้นางง่ายเช่นนั้น ไปเสี่ยเหมยที่รู้ดีว่าบทสนทนาทั้งหมดเมื่อกลางวันต้องถูกรายงานอีกฝ่าย ย่อมไม่แปลกใจ ขยับร่างอุ้ยอ้ายเข้าสู่อ้อมกอดอบอุ่น คลอเคลียใบหน้ากับอกเขาด้วยท่าทีออดอ้อน ในเมื่อนางละทิ้งทิฐิเพื่อมาขอโทษด้วยความจริงใจ ภรรยาคิดว่าอย่างน้อยก็ควรให้โอกาสสักครั้ง มีมิตรย่อมดีกว่ามีศัตรู แต่นางเกือบทำให้ภรรยาและลูกเป็นอันตราย ตงฟางหงจิ้นเสียงแข็งกร้าว เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ไปเสี่ยเหมยลูบแผ่นอกกว้างที่กระเพื่อมแรงอย่างปลอบโยน เอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ภรรยาย่อมโกรธเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ยังโกรธนางและตระกูล แต่ที่ภรรยายกโทษให้นาง เพราะเข้ามาขอโทษด้วยความกล้าหาญ อีกอย่างตอนเกิดเหตุภรรยาก็เห็นว่าหลี่เหยาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น ถึงจะแบกหน้ามาขอโทษ ก็ไม่สมควรยกโทษอย่างง่ายดายเช่นนั้น ชายหนุ่มยังยืนกรานเช่นเดิม แม้เสียงจะอ่อนลงเล็กน้อย หญิงสาวหลุบดวงตากลมเชิดลงเล็กน้อย เอ่ยด้วยเสียงเบาราวกับกำลังพูดกับตนเอง ภรรยารู้สึกชื่นชมความกล้าของนาง แค่คิดว่าหากภรรยาทำผิดร้ายแรงเช่นนาง ตัวภรรยาคงไม่กล้าขอโทษแบบนั้นแน่ ภรรยาไม่เคยทำอะไรผิด จะเอาไปเปรียบกับนางได้อย่างไร ชายหนุ่มขมวดคิ้ว สองแขนโอบกอดร่างนุ่มนิ่ม ไปเสี่ยเหมยสอดแขนกอดเอวสอบหลวมๆ พูดเสียงเบากับอกกว้าง ด้วยน้ำเสียงติดจะสั่นกว่าปกติเล็กน้อย แล้วถ้าภรรยาเคยทำผิด ผิดมากๆจนทำร้ายสามีและทุกคนเล่า สามีจะยกโทษให้หรือไม่ ชายหนุ่มที่ตั้งใจจะเอ่ยหยอดคนในอ้อมกอด สัมผัสได้ถึงความกังวลในน้ำเสียงอ่อนหวานนั้น ดวงตาสีอำพันก้มมองคนที่ยังซุกอยู่ในอก ก่อนจะลูบผมดำขลับยาวสยายเต็มแผ่นหลัง ภรรยาต้องลองพูดมาก่อน สามีถึงจะตอบได้ ขันรู้สึกถึงถ้อยคำอ่อนโยน ความลับที่เก็บมาตลอดจึงหลุดออกจากริมฝีปากบ้าง น้ำเสียงสั่นพร่าไม่มีความมั่นใจเลยสักนิด ถ้าหากว่าในโลกนี้มีการกลับมาเกิดใหม่ แล้วเมื่อชาติก่อนภรรยาร้ายกาจมากๆ จนทำให้สามีและทุกคนต้องตาย สามีว่าภรรยาสมควรได้รับการอภัยหรือไม่ไร้เสียงตอบรับจากคนตัวสูง ไปเสี่ยเหมยพันรู้สึกหวาดกลัวที่สุด ตั้งแต่ย้อนกลับมาจากชาติที่แล้ว นี่คือความลับที่นางเก็บไว้กับตนเองมาตลอด ไม่เคยให้ใครรับรู้ แต่เพราะวันนี้มีโอกาสที่จะพูด จึงเผลอหลุดปากพูดออกไป ในใจทั้งคาดหวังและหวาดกลัว คาดหวังว่าสามีจะปลดปล่อยนางจากความรู้สึกผิดที่ก่อกุมจิตใจมาตลอด หวาดกลัวว่าอีกฝ่ายจะเกลียดนาง ตงฟางหงจิ้นรู้สึกว่าร่างในอ้อมกอดกำลังสั่นน้อยๆ ตั้งแต่วันที่ความทรงจำเขากลับคืน เขาย่อมจำได้ถึงอดีต ยามเป็นบ่าวในเรือนสกุลไป แม้ภรรยาของเขาจะไม่ได้มีนิสัยร้ายกาจจนลงมือกับบ่าวไพร่โดยไร้เหตุผล แต่ก็ไม่เคยยกย่องหรือมองพวกบ่าวเป็นคนเสมอนางตนเคยสงสัยถึงความเปลี่ยนแปลงของภรรยามาตลอด แต่เพราะความรักและการเอาใจใส่จากนาง จึงลบเลือนความเคลือบแคลงในใจไป เลิกคิดหาเหตุผลอีก แม้เรื่องที่หญิงสาวพูดออกมาจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่เขาซึ่งเจอกับความอัศจรรย์บนโลกใบนี้มามาก ย่อมไม่คิดว่าภรรยากำลังพูดเล่น หากสิ่งที่นางพูดคือเรื่องจริง ความสงสัยที่ถูกลบเลือนก็คล้ายตัวต่อที่ประกอบจนสมบูรณ์ ความรู้สึกมากมายกำลังโจมตีชายหนุ่ม จนไม่รู้ว่าควรเอ่ยอะไรออกมา ดวงตาสีอำพันมองกลุ่มผมนุ่มเงางามที่ปกปิดใบหน้าภรรยาเอาไว้ ทำให้มองไม่เห็นสีหน้า แต่ร่างที่สั่นอยู่ในอ้อมกอดตอนนี้ย่อมบ่งบอกทุกอย่าง แล้วภรรยารู้สึกผิดหรือไม่ ในที่สุดเสียงทุ้มก็ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ไปเสี่ยเหมยพยักหน้ารัวกับอกกว้างจนชายหนุ่มสัมผัสกับความอุ่นชื้นผ่านเนื้อผ้าบางเบาตงฟางหงจิ้นถอนหายใจออกมา ยกมือลูบศีรษะเล็กด้วยความอ่อนโยนจากที่ควรจะโกรธและผิดหวังแต่พอมองย้อนกลับไปกลับพบเพียงความรักแสนอบอุ่นที่คนตรงหน้ามอบให้ตลอดมาในที่สุดตนก็รู้คำตอบ หากรู้สึกผิดเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะนั่นคือบทลงโทษที่ภรรยาได้รับแล้วใบหน้าเล็กเงยขึ้นสบตาคนตรงหน้ามองหาความโกหกในนั้นไม่พบแม้แต่น้อยริมฝีปากบางเอ่ยถามด้วยความไม่มั่นใจ สามีไม่เกลียดจริงๆหรือที่ภรรยาเป็นแบบนั้นชายหนุ่มตอบด้วยใบหน้าจริงจังน้ำเสียงเข้มขึ้นเล็กน้อยจนหญิงสาวเริ่มใจแป้ว หากเป็นคนอื่นสามีคงไม่คิดยกโทษให้แน่หญิงสาวได้ยินพลันเม้มปากดวงตากลมเชิดสั่นไหวเขามองท่าทีของภรรยามือหนาเลื่อนไปประคองแก้มนุ่มกดปลายนิ้วคลึงริมฝีปากที่ยังคงเม้มแน่นให้คลายออกเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เพราะนั่นคือภรรยาไม่ว่าจะทำผิดมากแค่ไหนสามีถือเป็นข้อยกเว้นเดียวที่ยอมได้ไปเสี่ยเหมยมองใบหน้าจริงจังของสามีรู้สึกราวกับผีเสื้อกำลังกระพือปีกอยู่ในอกมองใบหน้าหล่อเหลาด้วยความรักลึกซึ้งดวงตาเอ่อล้นด้วยหยาดน้ำตาคลอหน่วย ภรรยารู้สึกว่าตนเองโชคดีเหลือเกินที่ได้แต่งงานกับท่าน ภรรยาโชคดีมากจริงๆริมฝีปากอยากผุดยิ้มบางแล้วเอ่ยวาจาหยอกล้อหญิงสาวสอดแขนโอบรอบลำคอแกร่งซุกหน้ากับซอกคออีกฝ่ายเอ่ยเสียงสั่นเครือ ข้ารักท่าน หงจิ้น สามีก็รักเสี่ยเหมยเช่นกันตงฟางหงจิ้นกระชับอ้อมกอดร่างนุ่มนิ่มสูดกลิ่นกายหอมหวานของภรรยาด้วยความรักแต่ประมุขหุบเขาที่ถูกภรรยาเปลี่ยนเรื่องยังคงนึกขึ้นได้ว่าคุยเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ ส่วนเรื่องของหลี่เหยาสามียอมรับการตัดสินใจของภรรยาแต่ยังไม่อนุญาตให้นางโผล่หน้ามาในวังหยกตอนนี้ไปเสี่ยเหมยพยักหน้าพลางคลอเคลียกับอกกว้าง ภรรยาเข้าใจ เลิกคุยเรื่องอื่นตอนนี้ควรเป็นเวลาของสามีภรรยาถึงจะถูกตงฟางหงจิ้นเชยคางเรียวขึ้นมากดจูบริมฝีปากบางเบาอย่างอ่อนหวานพอท้องเริ่มโต ร่างบอบบางก็เริ่มเปลี่ยนแปลง มีความเอิบอิ่มเย้ายวนมากขึ้น ทั้งเรือนร่างนุ่มนิ่ม หน้าอกที่ใหญ่เต็มไม้เต็มมือ ไหนจะสะโพกที่ผายออกรับหน้าท้องป่อง ยิ่งช่วงนี้อากาศอบอุ่น ภรรยาจึงกลับมาสวมชุดนอนตัวบางลื่น ยามเนื้อผ้าทิ้งตัว ทำให้เน้นสวดทรงเด่นชัด จนชายหนุ่มลอบกลืนน้ำลายอยู่หลายครั้ง ไปเสวี่ยเหมยกอดรอบลำคอแกร่ง แลกจุมพิตกับอีกฝ่ายจนหายใจหอบ พระออกมาช้อนตามองอย่างหวานหยด แล้วสามีอยากทำอะไรกับภรรยาเล่า ช่วงนี้เจ้าก้อนแป้งทั้งสองเกเรนัก ช่วงนี้นางเป็นตะคริวบ่อยขึ้น หลายครั้งที่อยากตามใจสามี ปล่อยกายให้อีกคนซุกไซ แต่พอร่างกายเริ่มเคิมตามแล้วก็เกรงตัวเมื่อไหร่ เจ้าก้อนแป้งก็จะสำแดงฤทธิ์ให้นางเป็นตะคริวเสียทุกครั้ง จนสุดท้ายอารมณ์วาบหวามพลันปิวหาย ทั้งท่านประมุขยังต้องมานวดให้ภรรยาที่เป็นตะคริวอีกต่างหาก ชายหนุ่มถอนหายใจอย่างเสียดาย จูบปลายจมูกรั้นด้วยความหมั่นเคี้ยวเต็มทน สามีจะทบต้นทบดอก ไว้คลอดเมื่อไหร่จะเอาคืนให้ครบเชียว ไปเสวี่ยเหมยหัวเราะคิกคัก กดจูบริมฝีปากหยักคืนเบาๆ ภรรยาจะรออย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว ณห้องทรงอักษร ชายวัยกลางคนในชุดหรูหราสีเหลืองอาราม กำลังนั่งอ่านฎีกาอยู่ตรงโต๊ะทรงงาน หน้าโต๊ะมีขันทีคนสนิทคอยยืนรับใช้ ข้างกายมีนางกำนัลสองคนคุกเข่าคอยปรนนิบัติ คนหนึ่งบีบนวด อีกคนคอยป้อนผลไม้ถึงปาก ส่วนอีกคนยืนฝนหมึกอยู่ด้านข้างทั้งสามนางล้วนมีใบหน้างดงามเย้ายวน สร้างความสุขแก่โอรสสวรรค์เป็นอย่างยิ่ง ฮ่องเต้ฉีเฟิงเหยียน กลืนผลไม้ที่นางกำนัลข้างกายป้อน วางฎีกาลงบนโต๊ะ ก่อนจะเอ่ยถามขันทีคนสนิท เห่อไข่ล้างติดต่อมาบ้างหรือไม่ เรื่องทางนั้นเป็นอย่างไรบ้าง กงกงเท่าน้อมกายเอ่ยทูล ทูลฝ่าบาท ท่านเสนาบดีฝ่ายซ้ายแจ้งว่าจะเข้ามาพบในวันนี้พะยะค่ะ อีกฝ่ายแจ้งว่าแขกของเราติดต่อกลับมาแล้วพะยะค่ะ รอมาหลายปี ถึงเวลาเอาคืนคนอวดดีพวกนั้นเสียที ข้ารู้สึกรกหูรกตาเต็มทน ฝ่าบาท กงกงเอ่ยปรามด้วยแววตาระมัดระวัง โอรสสวรรค์แค่นเสียงในลำคอ กลัวพวกมันรู้เช่นนั้นหรือข้าเป็นถึงฮ่องเต้ เหตุใดต้องกลัวคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนของข้า ที่ผ่านมาแคว้นอู่ต้องคอยเกรงใจหุบเขาโลหิตมาตลอด เป็นเรื่องที่ฉีเฟิงเหยียนไม่อาจยอมรับเสมอมา เหตุใดแคว้นอู่ที่ยิ่งใหญ่ยังต้องเกรงกลัวหุบเขาเล็กๆที่อาศัยบนแผ่นดินตนด้วย พลังอำนาจยิ่งใหญ่แล้วอย่างไร จะสู้ทหารนับแสนนายได้เช่นนั้นหรือ หากไม่เป็นเพราะคำสั่งจากอดีตฮ่องเต้ทุกพระองค์ และคำคัดค้านจากพวกขุนนางเฒ่าที่เกรงกลัวอำนาจอีกฝ่าย โอรสสวรรค์คงยกทัพไปบุกหุบเขาให้ราบคาบนานแล้ว เกรงว่าจะมีสายของทางนั้นลักลอบเข้ามาในวังพะยะค่ะ ขันทีเฒ่าเอ่ยด้วยความเป็นห่วง ใครเล่า เจ้า หรือว่าเจ้า โอรสสวรรค์จิกผมนางกำนัลข้างกายทั้งสองให้เงยหน้าขึ้น ทั้งสองนางต่างแสดงสีหน้าหวาดกลัว รีบขอร้องชีวิตเป็นพลวัน มือเหี่ยวย่นสะบัดหญิงสาวทั้งสองล้มลงกับพื้น มองร่างโปร่งบางอีกหนึ่ง ที่ยืนฝนหมึกไม่พูดไม่จา ดวงตาคมกริบสำรวจใบหน้างดงาม ภายใต้เครื่องประทินโฉมอย่างประณีต ท่าทางนิ่งสงบของอีกฝ่าย กระตุ้นให้อยากเห็นสีหน้าอื่นๆมากกว่านี้ โดยไม่รอช้า เขาฉุดข้อมือนางจนร่างโปร่งเซถลาลงบนตัก บีบคางเกลียวให้หันมาสบตา พลางมองใบหน้างดงาม และดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของคนบนตัก ที่แสดงท่าทีหวาดกลัว ก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกดต่ำ หรือจะเป็นเจ้า ฝ่าบาท ใบหน้างดงามดูตื่นกลัวราวกระต่ายน้อย นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โอรสสวรรค์มองท่าทางเหล่านั้นด้วยแววตาวาววับ พลางลูบไล้เรือนร่างโปร่งบางเย้ายวน ก่อนหยุดที่สะโพกมน แล้วขย่ำลงไปเต็มแรง ว่าอย่างไร เจ้าใช่สายลับของพวกนั้นหรือไม่ ใบหน้างดงามส่ายรัวอย่างน่าสงสาร ช้อนดวงตาสีน้ำตาลอ่อนขึ้นอย่างมีจริต เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ฝ่าบาท หม่อมฉันเป็นเพียงหญิงสาวอ่อนแอ จะเป็นสายลับได้อย่างไร ใครจะรู้ เจ้าอาจถูกส่งมาเพื่อยั่วยวนข้า ให้หลงไหลจนเผยความลับออกมาก็เป็นได้ ยิ่งมองนาง เลือดในกายเขาก็ยิ่งสูบฉีด มือหนาเริ่มขยับซุกซนไปตามเรือนร่างบนตัก ฝ่าบาท หญิงสาวที่ถูกฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ลวนลามเอ่ยห้ามเสียงสั่นเครือ ตัวสั่นราวกับลูกนกเปียกฝน ดูน่าสงสารและน่ารังแกไปพร้อมกัน กงกงที่ได้รับแจ้งจากหน้าห้องมองท่าทีนายเหนือหัว ก่อนเอ่ยเสียงอึกอัก จำใจต้องขัดจังหวะอีกฝ่าย ฝ่าบาท ท่านเสนาบดีฝ่ายซ้าย ขอเข้าพบพะยะค่ะ ฮ่องเต้ฉีเฟิงเหยียนได้ยิน ก็พ่นลมหายใจออกมา ผลักร่างโปร่งออกจากตักด้วยความหงุดหงิด ขัดจังหวะจริงๆ พวกเจ้าออกไปให้หมด เหล่านางกำนันรีบย่อกายคำนับ แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางก็เดินสวนกับเสนาบดีฝ่ายซ้าย ที่มองมาด้วยสายตาคมกริบ พวกนางพันรู้สึกหนาวสั่น จนต้องก้มหน้าหลบตาเดินจากไป เมื่อเดินออกมาจนพ้นสายตาทหาร และเหล่านางกำนัน ร่างโปร่งจึงอาศัยความเร็ว เข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินจำลอง ตาเฒ่าหัวงู แก่แล้วยังไม่หยุดบ้าตัณหา บีบก้นข้าเสียแรง ขนลุกชะมัด บัดซบ เสียงที่ถูกดัดจนหวานหยด กลับมาทุ้มต่ำเช่นเดิม ร่างสูงโปร่งในชุดนางกำนันสั่นเทิ้มอย่างขนลุกขนชัน จางเข่อซิงที่ลอบแฝงตัวเข้ามาเป็นนางกำนันอยู่หลายสัปดาห์ จนได้เข้าไปใกล้ชิดฮ่องเต้แคว้นอู หลังจากลอบสืบข่าวอย่างลับๆ ก็พบการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติจากกองกำลังลับของฮ่องเต้เฒ่าจริงๆ แต่นอกจากการเคลื่อนไหวที่เตรียมพร้อม กลับยังไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นใด ชายหนุ่มจึงต้องอยู่สืบข้อมูลต่อ ตกกลางคืน เขาจะแฝงกายเข้าไปสืบข้อมูลตามตำหนักและจวนขุนนางสำคัญ จนพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในตำหนักเสนาบดีฝ่ายซ้าย ซ้ำยังเห็นคนสนิทของรองประมุขหุบเขา เดินเข้าออกอยู่สองสามครั้ง เชื่อว่าต้องมีการเจรจาบางอย่าง แม้จะอยากแฝงตัวเข้าไปในจวนขุนนางคนนี้ แต่อีกฝ่ายนั้นระวังตัวสูง จนไม่อาจทำได้ จึงได้แต่รอโอกาสเหมาะสม จนในที่สุดโอกาสที่ว่าก็มาถึง จางเข่อซิงแอบกระโดดขึ้นบนหลังคาเดินหลบสายตาทหาร จนมาถึงตำหนักใหญ่ ลอบกระโดดเข้าไปในห้องเก็บตำรา ซึ่งอยู่ติดกับห้องทรงอักษร แนบหูฟังเสียงบทสนทนาในห้องข้างๆผ่านผนัง ภายในห้องทรงอักษร เหลือเพียงฮ่องเต้ฉีเฟิงเหยียน กงกง และเสนาบดีฝ่ายซ้ายเท่านั้น โอรสสวรรค์มองขุนนางคนสนิท ก่อนจะถามความคืบหน้า เมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมเอ่ยเสียที เป็นอย่างไร ทูลฝ่าบาท ทางนั้นแจ้งวันที่แน่นอนมาแล้วพะยะค่ะ เป็นอีกหนึ่งเดือนจากนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ประมุขหุบเขาต้องออกจากวังยก เพื่อไปผนึกเขตแดนติดกับป่าดำ ป่าดำคือป่าที่มีไอมารเข้มข้น เป็นแหล่งที่เคยปรากฏปีศาจเมื่อหลายร้อยปีก่อน ยามนั้นเทพไปหูได้ลงมากำจัดปีศาจตนนั้นไปแล้ว แต่ไม่สามารถกำจัดไอมารที่ถูกปล่อยออกมานาน จนหลอมรวมกับผืนป่า จึงได้กางเขตแดนกั้นระหว่างป่าดำกับโลกมนุษย์ โดยมอบพลังให้แก่ตระกูลตงฟาง เพื่อคอยป้องกันไม่ให้เขตแดนถูกทำลาย ทุกสิบปีจะต้องมีการฟื้นฟูเขตแดน เพื่อป้องกันการพังทลาย ซึ่งอีกหนึ่งเดือนจะครบกำหนดสิบปีที่ว่านี้ ฮ่องเต้พยักหน้า แน่ใจหรือว่ามันจะได้ผล อีกฝ่ายยืนยันว่าไม่มีทางผิดพลาดพะยะค่ะ ประมุขหุบเขาผู้นี้รักภรรยามาก จนยอมแตกหักกับผู้อาวุโสหลายคนในหุบเขา หากได้ตัวนางมาไว้ในมือ ย่อมสามารถต่อรองอะไรก็ได้ ฮ่องเต้ตบโต๊ะอย่างพอใจ หญิงงามเป็นจุดอ่อนแสนร้ายกาจของบุรุษโดยแท้ ดี เตรียมกองกำลังของเราให้พร้อม เห่อไข่หลางลอบมองนายเหนือหัว เอ่ยด้วยน้ำเสียงกังวล แล้วเรื่องที่ตกลงกับทางนั้น ฝ่าบาทไม่ต้องการของวิเศษจริงๆหรือพะยะค่ะ ฮ่องเต้แคว้นอู่เอ่ยอย่างไม่แยแส สิ่งที่ข้าต้องการคือหุบเขาโลหิตและเครือข่ายข่าวสารของพวกมันต่างหาก ของวิเศษพันนั้นไม่จำเป็นสำหรับข้าสักนิด ครั้งที่อีกฝ่ายมาพักที่แคว้น ได้ตกลงแล้วว่าหุบเขาโลหิตจะยอมเป็นพันธมิตรกับแคว้นอู่ และสามารถใช้เครือข่ายข่าวของหุบเขาได้ สำหรับโอรสสวรรค์ การประกาศให้ทั่วล่ารับรู้ว่าหุบเขาโลหิตเป็นพันธมิตรกับตน ทั้งยิ่งมีเครือข่ายของหุบเขาอยู่ในมือ ย่อมสร้างความยำเกรงต่อแคว้นอื่น จนไม่มีใครกล้าต่อกร เสนาบดีฝ่ายซ้ายเอ่ยในสิ่งที่กังวล แต่ถ้าฝ่ายนั้นเล่นตุกติก ฉีเฟิงเหยียนกดเสียงเยียบเย็น หากมันกล้าก็จัดการมันก่อนที่จะได้คิด กระหม่อมรับบัญชา พวกมันบังอาจคิดชั่วช้า เอานายหญิงมาต่อรอง ทั้งยังยกหุบเขาโลหิตให้เป็นเบื้องล่างผู้อื่น สมควรตาย จางเข่อซิงที่แอบฟังบทสนทนา ทั้งตกตะลึงทั้งโกรธเกรี้ยว ชายหนุ่มถอยกลับออกมา เตรียมจะกลับไปแจ้งข่าวกับนายท่าน โชคร้ายแขนดันชนกับชั้นหนังสือจนเกิดเสียง กึก แม้จะไม่ดังมาก แต่ภายในตำหนักที่เงียบเช่นนี้ย่อมได้ยิน รวมถึงห้องทรงพระอักษรเช่นกัน ใคร โอรสสวรรค์ตวัดดวงตาคมกริบไปทางประตูห้องหนังสือข้างๆ เสนาบดีฝ่ายซ้ายพุ่งไปเปิดประตูอย่างรวดเร็ว กวาดตามองไปทั่วห้อง กลับไม่พบสิ่งใด จึงก้าวไปริมหน้าต่าง หวังจะพบร่องรอยผู้ที่แอบฟัง คนที่ยืนอยู่กลับเป็นบุคคลที่ตนไม่คาดคิด องค์ชายสี่ชายหนุ่มร่างสูงโปร่งยืนอยู่ไม่ไกลจากหน้าต่างกำลังก้มๆเงยๆมองหาบางสิ่งพอได้ยินเสียงเรียกจึงเงยหน้าเอ่ยทักทายด้วยรอยยิ้มแสนซื่อ เสนาบดีฮะฮ่องเต้ฉีเฟิงเหยียนเดินมาหยุดตรงหน้าต่างเช่นกันมองบุตรชายที่เกิดจากสนมผู้ล่วงลับด้วยคิ้วขมวด เสวียนจิ้งเจ้ามาทำอะไรแถวนี้ เสด็จพ่อลูกวิ่งตามแมวน้อยมาแถวนี้เห็นมันมุดเข้าไปใต้เรือนทรงอักษรจึงพยายามเรียกมันลูกขออภัยที่ส่งเสียงรบกวนองค์ชายสี่ฉีเสวียนจิ้งหลบสายตาดุดันของพระบิดาตอบด้วยน้ำเสียงขลาดเขลาตะกุกตะกัก ฮ่องเต้เห็นท่าทางไม่เอาไหนของโอรสก็ให้รู้สึกขัดหูขัดตาโบกมือไล่อีกฝ่าย วันๆเอาแต่เล่นอะไรไร้สาระพวกนี้เจ้านี่จริงๆเลยใส่หัวไปซะ องค์ชายสี่รีบทำความเคารพพระบิดาด้วยท่าทางลนลานไม่สนใจตามหาแมวต่ออีก ขอพระทัยเสด็จพ่อที่เมตตาลูกทูลลาหลังจากร่างสูงโปร่งเดินจากไปไกล เห่อไข้หลางก็มองตามอีกฝ่ายแล้วหันไปเอ่ยกับนายเหนือหัวด้วยน้ำเสียงเคลือบแคลงและกังวล ฝ่าบาท ฉีเฟิงเหยียนโบกมือก่อนเดินกลับเข้าไปนั่ง ไม่ต้องสนใจเขาเด็กคนนี้วันๆเอาแต่เล่นดนตรีกับอ่านบทกวีไม่คิดดิ้นรนเข้าหาขุนนางหาพรรคพวกเหมือนลูกคนอื่นๆไม่มีอะไรให้กังวลหรอก เห่อไข้หลางแม้จะยังกังวลแต่เมื่อฮ่องเต้ปัดเรื่องนี้ออกไปจึงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ไม่เอ่ยออกมาให้โอรสสวรรค์กริ้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ